นี้เขาจะมีการโดรนค่ะนู่นค่ะ ตรงข้างหลังพระบรมมหาราชวังจะมองเห็นนะคะ ตอนนี้เขาเขียนว่าอะไรวะนั่นน่ะ ไทยแลนด์อะไรสักอย่างมองมองไม่เห็นชัดนะคะน่ะโดรน สวยมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระเขี้ยวแก้วหรือพระบรมสารีริกธาตุที่นำมาจากเมืองจีนนะคะ เนี่ยแก้วไหว้มาแล้วนะคะ ก็เลยจะมานั่งดูเขายิงโดรนนู่นน่ะไทยแลนด์พ่อ Amazing Thailand ขึ้นแล้ว เห็นตัวภาษาอังกฤษอยู่ข้างหลังไหมคะ วันนี้เราจะนั่งดูโดรนตรงนี้นะคะ พระบรมมหาราชวังสวยมากเลย นู่น ที่จริงเขายิงตรง เรือสุวรรณหงษ์เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ เพื่อนๆอาจจะมองเห็นไหม ซูมไหม ซูมไหม ขอซูมแป๊บหนึ่ง นี่เลยค่ะ มาแล้วการยิงโดรนนะคะ เดี๋ยวค่ะตั้งกล้องมาเสียดายจังเลยภาพอาจจะไหวนิดนึง เนี่ย ขึ้นมาแล้ว เราอยู่ตรงสนามหลวงดูนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ประดิษฐานของพระเขี้ยวแก้ว กราบมาแล้วคนที่เข้ามาทีหลังเขากำลังเดินเวียนเทียน กราบอยู่ อากาศดีมากๆเย็นสบาย ไฟตรงเนี้ย นี่เหลือเกิน เดี๋ยวโดรนจะขึ้นมาตรงนี้ เริ่มมาอีกแล้ว ตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ เย็นดีมากๆเลย นั่งเล่นตรงนี้ คนที่เขากำลังกราบเขาก็กำลังเริ่มกราบเลย พระจันทร์เสี้ยวอยู่บนตรงหัวเลย เอาเขาเลิกยิงแล้วเหรอโดรนอะ ยังไม่เห็นยิงละอันนี้กลับไปที่เดิม เขายิงก็ต้องยิงเยอะนะ จริงเหรอ ยิงนานแล้วเหรอ โดนหายไปแล้ว สองทุ่มยี่สิบพ่อ ยังหรอก
พลุยิงสองทุ่มยี่สิบแต่โดรนเขายิงถึงสองทุ่ม
ไหนล่ะพูดยังไม่ยิงเลย
ยังไงดิมันเพิ่งสองทุ่ม
เพิ่งสองทุ่ม เนี่ยคนเยอะนะ เด็กๆก็มาวิ่งเล่นสนุกสนานเลย ความสุขของเด็กๆเนาะ บรรยากาศดีดีสนามหลวง ค่ะ น่าอยากคิดถึงขวัญข้าวจังเลย อยากพาขวัญข้าวมาเดินเล่น ทุกคนก็มาสักการะกราบไหว้ พระเขี้ยวแก้วกันนะคะ แม่แม่มาไม่ได้แม่เดินไม่ไหว อยากจะพาแม่มาเหลือเกิน อากาศดีแบบนี้หายากนะคะ ผู้คนก็ ยัง ที่จริงเขาปิดไม่ให้เข้าแล้วนะคะ แต่คนที่เข้าอยู่ในนี้ก็สามารถยังไหว้ได้อยู่ นี่บริเวณงานค่ะ ค่ะ ต่างชาติก็มานะคะ พระบรมสารีริกธาตุนี่นำมาจากเมืองจีนนะคะ เขาให้มาประดิษฐานที่บ้านเราประมาณสามเดือน นี่ค่ะ งดงามมากๆเลย แก้วกราบมาแล้วนะคะ เนี่ยผู้คนก็ยัง ยังกราบอยู่ค่ะ มีเจ้าหน้าที่จิตอาสาดูแลนะคะ พรุ่งนี้เปิดเจ็ดโมงเช้าเลยค่ะ เจ็ดโมงถึงสองทุ่มทุกๆวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดนะคะ วันหยุดนี่คนอาจจะเยอะนิดนึง กลางวันนี้น่าจะร้อนแดดอะค่ะ เพราะว่า อยู่กลางที่โล่งแบบนี้นะคะ จะไม่มีหลังคา ให้เลยนะคะ พี่น้อง เราไม่สามารถขึ้นไปด้านบนได้นะคะ เราอยู่ด้านล่างนะ แต่พระภิกษุสงฆ์อะท่านเดินได้ เดินรอบๆที่ประดิษฐาน ของพระเขี้ยวแก้วหรือพระบรมสารีริกธาตุนะคะ อยู่ด้านในค่ะ ตรงนี้เลย เขาจะมีดอกบัวให้นะคะ แล้วก็มีคำ เขาเรียกว่าคำอะไรนะคะพ่อ คำ
ขณะนี้เวลา ยี่สิบ นาฬิกา
บทสวด
กล่าว
เวลา ยี่สิบนาฬิกา
นี่ไงจะมีบทสวดแจก
ได้ทำการปิดให้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วแล้ว
เนี่ย เราก็สวดตามนี้นะคะ
และสามารถเข้าสักการะอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เช้าเวลา
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
คนที่อยู่ด้านในก็สามารถอยู่ได้อยู่นะคะ แต่ด้านนอกไม่สามารถเข้าได้แล้วว่าสองทุ่มแล้ว
ขณะนี้เวลา ยี่สิบ นาฬิกาเวลายี่สิบนาฬิกา
เดี๋ยวจะมีการจุดพลุนะคะ เราจะรอดูพลุก่อน
ได้ทำการปิดให้เข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วแล้ว
ค่ะ เห็นพระบรม
และสามารถเข้าสักการะอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เช้าเวลา
มหาราชวังไหมคะสวยงามมากๆนี่ค่ะ
เจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ปิดแล้วนะคะ พรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าเลยนะ ถ้าใครอยากมา คนเยอะแน่นอนค่ะ วันหยุดนะ พรุ่งนี้วันรัฐธรรมนูญ แต่แก้วมาคืนนี้ก่อนเลย คืนนี้คนขนาดคนยังไม่ค่อยเยอะนะ แต่เยอะมากๆเลยเขาบอก แต่ว่าสถานที่กว้างนะคะ ยังไงก็ ยังไงก็อยู่สบายค่ะ เขามีสนามหญ้าให้อยู่นะคะ นี่เรานั่งสนามหญ้าเทียมค่ะ เราก็มานั่งเล่นตรงนี้รอดูพลุนะคะ เดี๋ยวเขาจะจุดพลุ เขาจะจุดพลุที่สะพานพุทธ แต่อยู่ตรงนี้ก็จะเห็นสามารถมองเห็นได้ นี่คือบริเวณรอบๆงานค่ะ ก็จะมีห้องน้ำ ห้องท่าบริการมีน้ำดื่ม น้ำสมุนไพรนะคะ บริการด้วย การมาเยี่ยมชมนี่ให้เตรียมบัตรประชาชนมานะคะ ดอกไม้ธูปเทียนอะไรไม่ต้องนำมาเลยค่ะ เขาไม่ให้เอาเข้านะคะ น้ำดื่มอาหารก็ไม่ให้เอาเข้ามาในนี้นะคะ นั่งได้กลางวันนี้ไม่สามารถนั่งได้หรอกแดดร้อนนะคะ แต่เย็นอย่างเงี้ยกลางคืนเงี้ยเย็นมากๆเลย อากาศดีค่ะ ตอนนี้
ประกาศไปยังคุณยศพันธ์โชคบุญมาอนันต์
ฤดูหนาวเนาะ นี่ เราสามารถจะมองเห็น
คุณยศพันธ์โชคบุญมาอนันต์
วัดพระแก้วได้นะคะสวยมากๆเลยค่ะ
ท่านได้ทำบัตรประจำตัวนักศึกษาของท่านหล่นหาย
อืม
กรุณาติดต่อขอรับคืนได้ที่จุดประชาธรหนึ่งบริเวณทางเข้า
เนี่ย ผู้คนก็ยังเดินอยู่นะเดินเวียนเทียนรอบ
ประกาศอีกครั้งนะคะ ประกาศไปยังคุณยศพันธ์โชคบุญมาอนันต์
เนี่ย
คุณยศพันธ์โชคบุญมาอนันต์
ที่ประดิษฐ์ ที่ประดิษ
ท่านได้ทำบัตรนักศึกษาของท่านหล่นหาย
ฐาน พระเขี้ยวแก้วนะคะ
กรุณาติดต่อขอรับคืนได้ท
นี่เลย อยู่ตรงนี้เลย
ี่จุดประชาธรหนึ่งบริเวณทางเข้า ขอบคุณค่ะ
ลูกเด็กเล็กแดงก็มาวิ่งเล่นกันแบบว่าเย็นนะเนาะ ออกมาเที่ยวกลางคืนกัน คิดถึงสมัยนั้นงานอุ่นไอรักเนี่ยนะ แก้วมาทุกวันเลย สวยงามค่ะ พระท่านก็มาด้วยนะคะ พระเณรก็มากราบ รอบๆงานก็จะประมาณนี้ นี่คุณตายังนั่งสมาธิสวดมนต์ยังไม่เลิกเลยนะคะ เนี่ย คุณตานั่งอยู่นี่ค่ะ นั่งไหว้นั่งอะไรได้ค่ะ ตรงนู้นก็จะมีไฟด้วยค่ะ ไฟสวยๆ เมื่อกี้ไปถ่ายมาแล้ว ตรงนู้นเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเอานะคะ เดินไปคนมันเยอะเนาะ ตรงนู้นจะมีไฟสวยๆที่เขาทำไว้ แต่คนค่อนข้างเยอะตรงนั้นค่ะ แกจะนั่งรอดูพลุก่อนนะคะ อุ้ยพระจันทร์ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ ให้ดูพระจันทร์นิดนึงมีโดรนวิ่งอยู่บน จะเห็นพระจันทร์ไหมเนาะ พามองพระจันทร์เห็นไหม นี่ไงพระจันทร์ อ๋อ กราบพระบรมสารีริกธาตุค่ะน้องนาฏน้องนาฏมาสิ มีเจ็ดโมงถึงสองทุ่มทุกวันนะคะ จนถึงวันที่สิบสี่กุมภา ปีหน้านู่น คุณปิ้นเอเวอร์เลยค่ะ นี่ค่ะ น้องนาฏ มากราบพระเขี้ยวแก้ว วันนี้คนไม่ค่อยเยอะค่ะ เนี่ย ตอนนี้เขาปิดแล้ว พรุ่งนี้มาตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ ใช่ อันนี้ก็พระบรม ก็พระเขี้ยวแก้วหรือพระบรมสารีริกธาตุเหมือนกัน แต่มาจากประเทศจีนนะคะ นี่ค่ะ คนเยอะค่ะ แต่วันนี้อะ วันทำงานเนี่ยคนค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็เยอะนะเนี่ย นี่เลย จริงเหรอคะ น้องนาต้องมากลางคืนค่ะ คนจะไม่ค่อยเยอะ มีพี่แก้วมา
เรามาถึงนี่หกโมงอ่ะ
พี่แก้วออกบ้านมาทุ่มกว่า
หลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน
บ้านพี่แก้วอยู่ใกล้ๆเนาะ พี่แก้วอยู่สามเสน
เจ้านายพระเพลิงทิพสรีระได้ปรากฏพระธาตุเขี้ยวแก้วสองซี่
เสียดายเลยวันนี้ไม่ได้นุ่งผ้าถุงมาเพราะว่ารีบไง
ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกนำไปยังซี ปัจจุบันคือศรีลังกาโดยเหล่าสาวกของพระองค์
เลิกงานแล้วก็มากินข้าวเสร็จก็มาค่ะ
ส่วนอีกชิ้นถูกนำไปยังอุดิยานะปัจจุบันอยู่ในปากีสถาน
มันเย็นเย็นดีมากๆเลยค่ะ
จากนั้นไปยังยูหวนปัจจุบันคือมณฑลโยกัง
อากาศเย็นสบาย มีไฟสวยๆด้วยฝั่งนู้นน่ะ
ในซินเจียงประเทศจีน
เนี่ยตอนนี้เขาไม่ให้เข้าแล้วคนก็เหลือน้อยแล้วทุกคนไหว้แล้ว
ในช่วงกลางศตวรรษที่ห้า หลิวจินฟาเสีย สมณจีนรูปแรกที่ได้เดินทางไปสืบพระศาสนา
พี่แก้วรอดูพลุค่ะ เดี๋ยวเขาจะจุดพลุ
พระฟาเสียได้นำพระเขี้ยวแก้วกลับไปที่เมืองหลวงของราชวงศ์ฉี
ค่ะ คนไม่ค่อยเยอะ
คือเซี่ยงไฮ้
เข้ามาสบายๆเลย
ปัจจุบันคือหนานจิง หลังจากสถาปนาราชวงศ์สุย
คุณตายังนั่งสมาธิอยู่เลย
พระเขี้ยวแก้วถูกส่งไปยังฉางอัน และต่อมาถูกย้ายไปที่เมืองหลวงปัจจุบันคือปักกิ่ง
ค่ะอากาศเย็นสบายมากเลย
ของราชวงศ์หลิงเหนือ
ค่ะ
ในที่สุดพระธาตุได้รับการเก็บรักษาไว้ในเจดีย์เจ้าเซี่ยของวัดหลิงกัวในปีพุทธศักราชหนึ่งพันหกร้อยสิบสี่
พี่แก้วว่าจะมาหลายครั้งแล้วนะหลายวันแล้ว เขาเริ่มแต่วันที่ห้ามาแล้วเนาะ
ภูมิ เจดีย์พระเขี้ยวแก้วที่บาบาชูแห่งปักกิ่ง เจดีย์พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า
<laughs> เก่งค่ะคุณตานั่งนานแล้ว นั่งสมาธิอยู่
เป็นเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่เพียงแห่งเดียวสำหรับการอนุรักษ์พระพุทธศาสนา
ขอบคุณค่ะคุณปิ้นเอเวอร์เลิฟ
ที่สร้างขึ้นหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับการสนับสนุนจากแวดวงชาวพุทธในประเทศจีน
สาธุสาธุสาธุ คุณตาเก่งจังคุณตานั่งสมาธิอยู่
เจดีย์ถูกสร้างขึ้นที่วิหารแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
พี่ชาเห็นวัดพระแก้วสวยๆเลย
ซึ่งเป็นสถานที่ที่สอง ในแปดแห่งที่ยิ่งใหญ่ในเวสเทิร์นฮิลส์เพื่อประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าศากยมุนีที่เก็บรักษาไว้ในประเทศจีนมานานกว่าหนึ่งพันห้าร้อยปี
อุ้ยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเสียดายจัง มันเลยจะวูบวาบนิดนึง พี่แก้วถือแล้วก็เมื่อยแขนโธ
พระเขี้ยว่แก้วเบื้องบนขวา ท้าวสักกะอัญเชิญไปประดิษฐานณจุฬามณีเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระเขี้ยวแก้วเบื้องฝั่งขวาอัญเชิญไปประดิษฐานณลังกาทวีป พระเขี้ยวแก้วเบื้องฝั่งซ้ายประดิษฐานณโค้งพญานาค
ขอบคุณค่ะ
พระเขี้ยวแก วเบื้องบนซ้าย อัญเชิญไป
สวยค่ะ
ประดิษฐานณพระมหาเจดีย์
พระบรมมหาราชวังสวยวัดพระแก้วนะคะ
ณ วัดหนองบัวกรุงปักกิ่ง เสียงธรรมคำสวดบูชาเจดีย์พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์และสานสายสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยจีน ดังประสานตะวัน
เขาจะจุดที่สะพานพุทธนะคะ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระเขี้ยวแก้วได้อัญเชิญมาประดิษฐาน
แล้วเมื่อกี้มีการยิงโดรนด้วย
ณหอสมุดพระพุทธศาสนา
โดรนนี่จากตลาดปากคลองตลาดอะ
มหาสิรินาถพุทธมณฑล
แปลอักษร
แปลอักษรไป
อันเฉลิมพระบารมี
เป็นรูปหลายอย่างอะ
ก็ไม่ทันพอดีเวียนเทียนอยู่
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
แล้วพลุเขาจะจุดสองทุ่มยี่สิบอยู่ตรงนี้น่าจะเห็นนะคะ
สถาปนาความสัมพันธ์
น้องนาฏก็ทักทายคุณปิ้นเอเวอร์เลิฟ
ภูมิภาคเอเชียไทยจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สวัสดีค่ะนะคะ
พระเขี้ยวแก้วองค์นี้ได้อัญเชิญมาประดิษฐานณ
เขาบอกเขาจะจุดพลุที่สะพานพุทธ
ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
พี่แก้วว่าอยู่ตรงนี้มันก็น่าจะเห็นนะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่
เห็นเห็นเห็น
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงห
คุณปิ้นทักทายคุณนาฏด้วย
มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสองพรรษา ข้าพเจ้าขอ
สิบเองกี่นาที
นี่เลยค่ะ คนหมดไปแล้ว
พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว
เปล่าจ้ะ
อรหันตสัมมา
เขาปิดถึงสองทุ่ม แต่ตอนนี้เราเข้ามาแล้วไง เขาก็
ไม่ต้องออก
เขาก็ยังให้อยู่ได้อยู่ สองทุ่มนี่คือไม่ให้คนเข้ามาแล้วอะค่ะ
ปิดการเข้าเลย
แต่คนที่อยู่ในนี้ก็ยังสามารถไหว้ได้อยู่อะค่ะ
สามทุ่มก็ต้องไล่ออกแล้วแหละ
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาเร็ว มาไหว้พระเขี้ยวแก้วกัน ที่สนามหลวงค่ะ พระบรมสารีริกธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วที่อัญเชิญมาจากประเทศจีนนะคะ เขาจะเปิดให้เข้าสักการะได้จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม มกรากุมภาเฮ้ยเมื่อกี้
กุมภา
อ๋อขออภัยค่ะ สิบสี่ กุมภาวาเลนไทน์ปีหน้าเลยนะคะ เปิดทุ่มหนึ่ง อิ เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่ม ขออภัยพูดผิดพูดถูก เปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะ ใช่ค่ะ Thank you ใช่ค่ะ น้องนาฏมาได้เลย คนมากันเยอะแยะเลยค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิต พี่แก้วก็มาหลายครั้งแล้วล่ะ คราวก่อนก็พาแม่มานะ ที่ปีไหนที่เขามีอ่ะ แต่คราวนี้แม่มาไม่ไหวอะ แม่ปวดขา เดี๋ยวพี่แก้วก็จะมาอีก จะได้นุ่งซิ่นมา วันนี้ไม่ได้นุ่งผ้าถุง เพราะว่าพี่แก้วรีบ ไม่ได้แต่งผ้าไทยมา กราบ น้องจุ๋มทักทายคุณนาฏนะคะ สวัสดีนะคะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม ทักทายคุณนาฏ คนสวยของเรา นี่ค่ะ พระก็มาเณรก็มานะคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้อากาศเย็นมากๆ ใช่น้องนาฏ แต่เมื่อกี้รีบมากๆเลยรีบมากๆ ใส่กระโปรงมา ต้องแต่งตัวสุภาพนะคะ แขนกุด สายเดี่ยว ขาสั้นไม่ได้นะคะ โปรงสั้นก็ไม่ได้ แต่งตัวสุภาพเด้อ ใส่กระโปรงยาวๆมาก็ได้ ใส่ผ้าถุงยิ่งจะดี กลางวันร้อนแน่นอนค่ะ แดดจ้า พี่แก้วไม่ชอบแดด กลัวแดด มาตอนกลางคืนดีกว่า มันเย็นดีด้วยเราได้นั่งเล่นไง เนี่ย นั่งอยู่สนามหญ้าเทียมเลยค่ะ มีสนามนั่งอยู่ตรงนี้ เพลินๆนะคะ ออกมาเที่ยวกลางคืนเนาะ
บริโภคเจดีย์
นี่เลยอยู่เบื้องหน้าเรานี่แหละ เขาไม่ให้เข้าไปด้านในนอกจากพระสงฆ์นะคะ เราก็จะไหว้อยู่ด้านนอกแล้วเขาก็จะมีพานดอกบัวข้างๆประมาณสามจุดนะคะให้วางดอกบัว ดอกบัวเราไม่ต้องเอามาเองเลยนะคะ เขาไม่ให้เอาเข้านะคะ ด้านในน้ำดื่มอาหารเข้าไม่ได้ ให้เอาไว้ข้างนอก ใช่ พี่แก้วเอาตั้งไว้กับขาเนี่ยมันอาจจะดิ้นโยกเยกไปนิดนึง แล้วแท็บเล็ตอันเบ้อเร่อเลยนะ อุ้ยโทษ พี่แก้วเอาแท็บเล็ตอันใหญ่มาด้วยหนัก กระดานชนวนน่ะ งั้นพี่แก้วมองไม่เห็นตัวหนังสือ ขนาดใส่แว่นแล้วนะสายตายาวไกล ตรงเนี้ยค่ะ ตอนนี้คนเริ่มหาย คนไปนั่งตามสนามหญ้าแล้ว เพราะมันยังไม่พูออกมายังไม่ยี่สิบใช่ไหม
ยัง สิบห้านาทีกว่า
อีกสิบห้านาทีเขาถึงจะจุดพลุ <laughs> น้องนาฏหัวเราะ
ใช่ ห้านาที
รีบอะน้องนาฏอะไรก็ลืมหมดแหละ ขาตั้งกล้องเลยอะไรเลยไม่ได้เอามาสักอย่างกลัวเขาจะปิดก่อนไง รีบมา หลังเลิกงานแล้วก็อย่างเงี้ยเนาะ สองทุ่มสิบสามนาทีเหลืออีกเจ็ดนาที เดี๋ยวเขาจะจุดพลุ ขอนั่งดูพลุสักแป๊บ คุณตายังไม่นั่งเลยยังไม่เลิกนั่งสมาธิเลยคุณตา คุณตานั่งสวดมนต์อยู่ อยู่ข้างๆอ่ะ ใส่คุณตาจะบ้านอยู่แถวนี้แหละ เด็กๆก็มาวิ่งเล่นกันมีความสุขมากๆเลยเนาะ อากาศเย็นๆนี่ ทุกคนก็ชอบอะเนาะ ฝั่งนู้นมีไฟสวยน้องนาฏคุ้มเลยอ่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะ ด้านหลังของพระบรมสารีริกธาตุเขามีไฟ แต่พี่แก้วเดินไปไม่ได้แล้วล่ะ กล้องมันจะวูบวาบ ถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวค่อยทำคลิปลงเอาไฟ ใช่ค่ะ แต่ก่อนถึงเนี่ย สนามหลวงนี่แหละลงตรงนั้นอะตรงนู้นจะมีไฟ
ครับผมโอเคครับ
โอเคค่ะ
ได้ครับได้ครับ
เจ้าหน้าที่เขามาบอกให้เราสักครู่เขาจะปิดแล้วให้เราออกได้ ที่จริงจะเดินไปตรงปากคลองตลาดหรือสะพานพุทธอะ กลัวรถออกไม่ได้แหละเวลากลับมาเพราะเนี่ยเขาจะปิดแล้ว เจ้าหน้าที่เดินมาบอกแล้วแต่ทุกคนก็ยังนั่งอยู่เลย ดื้อด้าน <chuckles> ก็มันเย็นดีอะเนาะอยากจะนั่งสักแป๊บไง ดูไฟกันไหม
ไปเดินไปดูไฟก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็เดินเดินออกกัน
พ่อถือให้หน่อยแป๊บนึงแม่จะลุก
เดี๋ยวแป๊บ แป๊บ
<chuckles> นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเรารถไปวนตรงไหนถือดีๆนะ เดี๋ยวเพื่อนเวียนหัว ลุกก่อนเน็ตหาย
มาแล้ว
คนใช้เน็ตเยอะเลยตรงเนี้ย นู่นไฟสวยๆเลย เดินไม่ไหวแล้วเนี่ยพ่อ มันโยกเยก
ไม่เป็นไรยอมโยกหน่อย รอแป๊บนึง
จะเดินดูไฟฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้อาจจะวูบวาบนิดนึง ขออภัย นี่ค่ะ ข้างๆ ตอนนี้โล่งไม่มีคนละ ที่ประดิษฐานพระพระบรมสารีริกธาตุรองเท้าใคร
แล้ว
พระเหรอ
นู่นคนที่มาทำสวดนั่งสวดจริง
อันนั้นหุ่นป่ะหุ่นขี้ผึ้ง นี่ค่ะ ตรงนี้เขาจะให้วางดอกไม้นะคะ จะเป็น จะเป็นพานดอกบัวสำหรับวางดอกบัวที่เราไหว้ ที่เราเดินไหว้แล้วเขาให้มาวางตรงจุดเนี้ย มีสามจุด หนึ่งจุดสอง โอ้สี่สิ ฝั่ง ฝั่งนี้สองจุด
สี่ทิศ
ฝั่งนู้นสองจุดเป็นสี่ทิศ แล้วตรงนั้นก็จะมีไฟ เรากำลังจะเดินไปหาไฟ เนี่ย ฝั่งนู้นนี่ ฝั่งนู้นก็ให้วาง
แปดทิศ
หืม
แปดทิศ
ไหนพ่อแปดตรงไหน
นี่หนึ่ง
สอง
สามสี่
สี
เอ่อสี่
พ่อจะไปคูณเป็นแปดได้แล้ว
ข้างหน้าไม่มี
ฝรั่ง ฝรั่งก็มานะคะ บักซีดาก็มา บักซีดาฝรั่ง กลางวันนี่ทัวร์จีนจะเยอะมากเขาบอก เพราะเรายืมมาจากประเทศจีนไง นี่ไงคะ ตรงนี้มีไฟสวยน้องนา
หลวงพ่อยังอยู่เลย
หลวงพี่ยังอยู่กันอยู่เลย เนี่ย ภาพใกล้ๆ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มีไฟเนี่ย สวย แล้วก็วัดพระแก้วจะอยู่ด้านหลัง เดินมาจนได้หยุดละ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าภาพมันชัดหรือเปล่านะคะ แต่ของจริงอะสวยมากน้องนาด หนูต้องมาแล้วล่ะ หนูเตรียมขากล้อง ขาตั้งกล้องอะไรมาให้พร้อมเลยนะ สวย พี่แก้วพลาด เพราะพี่แก้วไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย ก็จะได้ประมาณเนี้ย ตรงเนี้ยสวยมากๆค่ะ เพราะน้องนาดมืออาชีพอยู่แล้ว พี่แก้วนี่มือสมัครเล่น จะมาก็มาซะอย่างนั้นแหละ สวยมากค่ะ สวยจริงๆ ดูสิคะ ไม่รู้ว่าเน็ตพี่แก้วแรงหรือเปล่าไง ของจริงอะสวยจนแบบ เดี๋ยวพี่แก้วถ่ายคลิปไปเนาะ เห็นไหม เห็นวัดพระแก้วสวยมากๆ <laughs> พี่แก้วนี่สิมั่ว น้องนาฏอะภาพน้องนาฏสวยๆทั้งนั้นเลยเวลาเอามาออกอะ ใช่ เพราะว่าเน็ตมันไม่แข็งแรงไง ที่นี่คนใช้ใช้เน็ตเยอะมากอะ ก็เลยแย่งกันนะ นี่ไง เขามาบอกแล้วระบบปิดแล้ว งั้นพี่แก้วขออนุญาตลงก่อนนะคะ พี่แก้วจะเก็บภาพวิดีโอ มันจะได้สวย เพราะเขามาไล่แล้ว สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะน้องนาฏ
หยุดแล้วเหรอ
ไม่ไม่ เราจะถ่ายเพราะว่าเขา